สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ข้อมูลนะครับเนื่องจากเมื่อวานนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมาขอความช่วยเหลือนะครับในการเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็ เข้าไปยืนยันตัว gwallet ไม่ได้นะครับปัญหาที่ผมพบก็มีสองปัญหาเลยนะครับตั้งแต่การเข้าไปใช้งานแอปเป๋าตังเลยก็คือพอเขากดเข้าไปที่แอปเป๋าตังปุ๊บ อ่าก็จะมีข้อความแจ้งเตือนมาเลยนะครับยังไม่ถึงการใส่รหัสเลยมีข้อความแจ้งเตือนมาว่า ระบบไม่สามารถดำเนินการได้ในขณะนี้กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลังนะครับอันนี้ ผมก็ได้ทำการเข้าไปดูนะครับแล้วก็พบว่า เคสแบบนี้มันมีสองกรณีนะครับกรณีแรกก็คือเขาปรับปรุงแอปพลิเคชันนะครับเขาจะมีการแจ้งเตือน มา ในเพจของกรุงไทยแคร์นะครับอันนี้คือจะทำอะไรไม่ได้เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งที่มีการแจ้งเตือนอย่างนี้ก็เป็นกรณีที่เคสของพี่เขาเลยก็คือผมเข้าไปดูแล้วมันเป็นเวอร์ชั่นแอปเป๋าตังไม่ใช่รุ่นล่าสุดนะครับเพราะว่ารุ่นล่าสุดเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสี่จุดศูนย์ ใช่ไหมครับ แต่ของพี่เขาเป็น สิบจุดสามศูนย์จุดศูนย์ นะครับเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ ผมก็เลยทำการเข้าไปใน Play Store เพื่อที่จะอัปเดต แต่เผอิญไม่มีให้อัปเดตนะครับกดเข้าไปก็จะมีแค่การ ถอนการติดตั้งและก็เปิดมีสองหัวข้อนี้ไม่มีให้อัปเดตเลยนะครับ ผมก็เลือกเป็นการ ถอนออกนะครับถอนออกจากระบบแล้วก็โหลดแอปเป๋าตังเข้ามาใหม่ทีนี้ก็เข้าได้แล้วนะครับพอเข้าได้ก็จะทำการยืนยันตัว gwallet ทีนี้ พอไปถึงการยืนยันตัว gwallet ใหม่ ถึงขั้นตอนการสแกนใบหน้าของพี่เขานะครับสแกนใบหน้าปุ๊บมีข้อความแจ้งเตือนมาว่าสแกนใบหน้าสำเร็จแล้วสักพักก็จะมีข้อความแจ้งเตือนจากด้านบนมานะครับว่าไม่สามารถเปิดใช้งานแอปไม่สามารถเปิดใช้งานบัญชี gwallet ได้กรุณาลองใหม่อีกครั้งพอเรากดไปที่ gwallet อีกครั้งก็จะบอกให้เรา ไปติดต่อที่ธนาคารนะครับไปติดต่อที่สาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม ที่สามารถยืนยันตัวตนได้นะครับ ทีแรกก็จะไปเลยแต่อยากลองดูผมก็ได้ได้ลองดูอีกครั้งนะครับ เปลี่ยนวิธีการนะครับก็คือผมจะเลือกไปสแกนใบหน้าตรงที่มีแสงสว่างแล้วก็ ผมเป็นคนสแกนให้แกเองนะครับผมเอาคางไว้เน้นคางไว้อยู่ให้อยู่ในกรอบก็สามารถเข้าใช้งานได้ โอเคเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูทั้งสองเคสเลยที่ผมถ่ายไว้เมื่อวานนะครับ
อ่านะครับมาดูอาการก่อนนะครับ อาการพอเรากดเข้าไปที่เป๋าตังปึ้งอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันเก่าครับ สิบจุดสามศูนย์ อยู่นะครับ พอเราเข้าไปหน้า gwallet แล้วก็จะเข้าไม่ได้นะ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ พอกดเข้าไปที่ gwallet นี่ก็จะแจ้งเตือนมานะครับว่า ขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลังเนาะ ทีนี้เราก็จะไปอัปเดตนะครับ จากเวอร์ชันเก่าเป็นเวอร์ชันใหม่ แต่พอกดเข้าไปที่ Play Store มันจะไม่เห็นให้เราอัปเดตนะครับ ก็จะมาพาทุกคนไปแก้ เพื่อให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบัน เพื่อที่จะได้เข้าใช้งานได้เนาะนี่ นี่นะครับ ไม่มีให้อัปเดตเลยนะครับ ไม่มีให้อัปเดต ในเมื่อไม่มีให้อัปเดตอย่างนี้ เราก็ต้องทำการถอนการติดตั้งนะครับ หรือแม้แต่เรา search เข้าไปนะครับ search เข้าไปที่เป๋าตัง
ตู้เย็นมันเต็มแล้วผักหมูกระทะเมื่อวาน
นี่ search เข้าไปเป๋าตังก็จะไม่มีให้อัปเดตนะครับจะมีแค่ถอนการติดตั้งแล้วก็เปิด เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องทำการถอนการติดตั้งนะครับเพราะว่ามันไม่มีให้อัปเดตและมันเป็นเวอร์ชันเก่าแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ามันก็เข้าไม่ได้เนาะ ถอนการติดตั้งนะครับ ถอนไปเลย
ผักหนูนี่ล่ะ
โอเคพอถอนไปอย่างนี้เราก็จะทำการติดตั้งใหม่ ให้มันเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน รอระบบเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็โหลดมาเต็มแล้วนะครับแอปเป๋าตังแล้วก็กดไปที่เปิดเลยครับทีนี้เราจะเข้าระบบใหม่ อ่ากดไปเลยครับ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับดูก่อน เป็นเวอร์ชันไหนแล้วเข้าไปดูใหม่นี่นะครับ สิบจุดสามสี่จุดศูนย์ แล้วนะครับเมื่อกี้เวอร์ชันเมื่อกี้เปิดแล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับพี่เบอร์เบอร์อะไรพี่
ศูนย์เก้าสอง
แล้วก็ขอ โอ ที พี ครับ อ่าเดี๋ยว โอ ที พี มานะ อ่ามาแล้วครับเด้งมาจากด้านบนนี่นะครับ หกสี่ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ เหมือนเราเข้าไประบบใหม่เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีให้อัปเดตเราก็ต้องถอนการติดตั้งแล้วก็ยืนยันตัวใหม่นะครับตั้งรหัสเข้าไป
เฮ้ยสองเจ็ดสองเจ็ด
สอง เจ็ดสองห้าสองสาม อีกครั้งครับ โอเคครับมาถึงนี่อ่ะต่อไปก็ยืนยัน gwallet เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย อันนี้ยังไม่ได้ไปทำการยืนยันตัวที่ตู้นะครับ ของบัตรของพี่เขามาดูกันว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเรามาดูพร้อมๆกันเลยผมก็ยังไม่ได้เข้าไปก่อนหน้านี้นะ ตกลงตกลงแล้วก็ยืนยันด้วยบัตรประชาชน อ่าต่อไปก็ถ่ายบัตรประชาชนครับ อ่านะครับถ่ายบัตรประชาชนเสร็จแล้ว ก็มากรอกชื่อนามสกุลของเรา นามสกุลอะไรพี่ จอดี แล้วก็ยืนยัน เดี๋ยวเขาจะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์ที่เราลงทะเบียนนะครับ กดยืนยันเข้าไปก็คือเบอร์เครื่องนี้แหละ อันนี้เป็น โอ ที พี สำหรับยืนยันตัว gwallet ก่อนอันนี้เป็น โอ ที พี สำหรับการเข้าใช้งานเป๋าตังคนละอย่างกันนะ โอ ที พี ตัวนี้จะส่งมาที่เบอร์ได้รับสิทธิ์นะครับ สามสามหนึ่งสี่สี่แปด อ่าต่อไปจะเป็นการสแกนใบหน้านะครับเอาพี่เตรียมสแกนใบหน้านะ ไปในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอแล้วก็ ให้คางอยู่ในกรอบด้วยนะครับเอาพี่พร้อมยัง ดูนะครับ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันบอกอย่าเพิ่งวางนะอยู่นิ่งๆก่อน สำเร็จปะ ครับมาแล้วยืนยันตัวสำเร็จแต่ มีข้อความแจ้งเตือนมาด้านบนนะครับว่า เป๋าตังยืนยันตัวด้วยการสแกนใบหน้าไม่สำเร็จนะครับ คือตอนนี้ ยืนยันตัวใบหน้าสำเร็จนะครับแต่มีการแจ้งเตือนมาจากด้านบนนะครับว่าไม่สามารถเปิดใช้งาน gwallet ได้นะครับ เราต้องทำการยืนยันตัว gwallet ใหม่อีกนะครับ เราจะลองดูถ้ายังไม่ได้เราก็จะต้องนำบัตรประชาชนไปเสียบที่ตู้สีเทาๆเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูหลังจากยืนยันตัวไม่สำเร็จเมื่อกี้ก็ไปที่ gwallet นี่มันก็จะขึ้นข้อความแจ้งเตือนว่าการยืนยันตัว gwallet ไม่สำเร็จกรุณานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัว ตนที่สาขาหรือตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีเมนูยืนยันตัวตนโอเคเดี๋ยวเรายังไม่ไปเราจะลองดูการเข้าอีกสักรอบหนึ่งนะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ลองไปครั้งที่สองมันเข้าได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูการแจ้งเตือนของเขานี่นะครับว่า มีข้อความแจ้งเตือนมาว่าเปิดใช้งาน gwallet สำเร็จนะครับหลังจากที่ลองครั้งที่สองอันนี้เรายังไม่ได้ไปที่ตู้นะ เราแค่ยืนยันตัวใหม่เป็นครั้งที่สองเดี๋ยวเรากดเข้าไปดู นี่นะครับก็เข้าได้ปกตินะครับใครที่มีปัญหา การเข้าระบบไม่ได้นะครับก็ต้องไปเช็คดูที่ Android นะครับอันนี้สรุปให้เอ่อไม่ใช่เช็ค Android เช็คไปที่เวอร์ชั่นของแอปเป๋าตังนะมันเป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสามสี่ หรือเปล่านะครับตอนนี้ถ้าใครเป็น สิบจุดสามสี่ ก็จะเข้าได้แต่ถ้าใครยังไม่เป็นก็ไปดูการอัปเดตพอไปดูการอัปเดตถ้าเกิดยังไม่มีก็ต้องลบออกแล้วก็ยืนยันตัวใหม่นะครับ แล้วส่วนการสแกนใบหน้าถ้าเกิดสแกนไม่ผ่านครั้งแรกก็ลองดูครั้งที่สองที่สามนะครับเพราะว่าเคสนี้เขาลองสองครั้งถึงจะได้ ข้อมูลที่จะมาแชร์วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้นะ คลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ